อืมก็ จะนายมาพอดี เพิ่นมาพอดีไปพี่น้องมาแต่ กำแพงนครหลวงเลยโอ้มีทางรถโรงพยาบาล มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อพี่น้อง ถูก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 ว้า ผมมาแขวงมาได้นี่ปาตัว เพิ่นมาที่ทางไกลเด้อ อืมโอ้บ่ให้กำลังใจบีบแต่ให้หน่อยหนึ่งก็พอนะ เพิ่นก็บ่บีบแกให้กำลังใจนะปิ๊งปิ๊ง อืม อันนี้คือสิเจ้าของ ธนาคาร ฟ้าต่อไปพี่น้องลุบคักลุบแน่เด้อเพิ่นเนาะ จำลำเลยน้ำมันก็รู้สึกว่าหัวออก น้ำมันย่อยแตบแตบไปพี่น้อง นี่ครัวเก่าครัวมันเก่าแล้วเพิ่นสองคนนี่บ่ตักตาย สิแล้วจักโมงเด้อ้ายน้อง เจ็ดแปดโมงบ่จัก ตอนนี้มันใครเยอะเพิ่นน่ะบัดมันลงฮอดลุ่มมันตักไก่สิเบิดแฮงตักยาก โธ่ จำขับมับเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าประสุขสุคนมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศ ป้าโตพ่อแม่พี่น้อง ครัวนี่เพิ่น มันกงเขาเจ้าก็เลยว่าสิซ่อมแปลง แต่บังเอิญ โอ้ย เพื่อสิตักเบิด โอ้โต รถขนหินสะอ่านหินแห่ มันบ่คือกับอันนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง หินยังอันทรายยังตักง่ายอยู่เด้อันนี้มันหินปลา ดินยังบ่แน่นเนาะอ้ายเนาะ โดย มันหนัก เพิ่นหักกระถมเมื่อกี้นี่ไปพี่น้อง โอ้แต่ดิตนเพิ่นเนาะ เสียเวลาหลายเติบเด้นี่ จักว่าสิฮอดค่ำ อืม สองคนนี่บ่ตักตาย สิแล้วจักโมงเด้อ้ายน้อง เจ็ดแปดโมงบ่จัก ตอนนี้มันใครอยู่หั่นน่ะบัดมันลงฮอดลุ่มมันตักไก่สิเบิดแฮงตักยาก โธ่ จำขับมับเลย โอ้โห ใช่ไหมนะ เคาะหายนะ เพิ่นยังบ่ทันบดแน่นเด้มันก็เลยแบบ ดินบ่แน่นมันก็เลยอันนั้น บ่ คิดว่าเพิ่นน่าจะบ่ตักเบิดดอกเพิ่นเพิ่นน่ะ ตัก จะประมาณครึ่งหนึงแล้วเพิ่นก็ดึงเอากัน คิดว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าจังจังซั่นบ่ โอ้คันตักเบิดก็บ่ไหวเด้เนาะ อืม เพิ่นตัก <laughs> สองสามส่วน
อ่าลูกพี่นะสั่งใจลูกพี่นะ
อืม อืม เออ เออตัวนี้มันอันนี้แพ้เป็นอ่ะ มันมันเป็ดนี่นี่เล็กตัวนี้ เล็กมันเป็ดออกทางพุ่นก็เป็ดออก มันกงนะว่าซั่นซะมันกง รถซ้ำนี่นะไปได้อยู่ ระดับสิบล้อแกนั่นแกนี่ไปยากอยู่เด้อ
เอาไปเรื่อย
สู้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  อะไร ที่จริงมันกะ จักสิเอาลงอยู่ได้สิเทลงนี่เลยบ่ห่วย เสียดายเลยเนาะ เออ อาศัยตักเอานี่แหละ ตักขึ้นให้มันบกน้อยหนึ่งไปพี่น้องบกน้อยหนึ่งก็ บกน้อยหนึ่งก็ดึงเอาบัดนี้ คันบ่ดึงก็โอ้ตักหอดจำมันก็แฮงสิดขึ้นยาก หินกับทรายมันบ่คือกันเด้อความรู้สึก อืม ใครแต่มันบ่ปีนเนาะพี่น้อง แต่มันปีนในบ้านก็ ก็สิแย่เติมแล้วค่ะมันปีน <laughs> มันตักแต่โดนให้ก็ได้สองล้อพะนะ อยากลงไปเยอะได้นี่ <laughs> ไปอยากให้ไปซอยพะนะ จะได้เตยืนให้กำลังใจนี่แหละ ผู้ใดงามๆแล้วเอิ้นมาซอยแล้ว
ลูกพี่ไปใช่ไหม
โอ้ เช็ดขึ้นเช็ดขึ้น พระเจ้า อันนี้มันงานช้าง มันเป็นงาน หมูหมาธรรมดางานสร้างเด้อ นั่นมาแล้ววิวาววิวาว เออ เจ้านายมาแล้วเจ้านายมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นมาให้กำลังใจดอก เจ้านายมาแล้วโอ้ เบิ่งหน่อยเด้อเจ้านายก็ได้ อืมก็ เจ้านายมาพอดี เพิ่นมาพอดีไปพี่น้องมาแต่ กำแพงนครหลวงเลยโอ้มีทางรถโรงพยาบาล มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อพ่อพี่น้อง สุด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 ว้าว ผมมาแขวงมาได้นี่ปาตัว เพิ่นมาที่ทางไกลเด้อ อืมโอ้บ่ให้กำลังใจบีบแต่ให้หน่อยหนึ่งก็พอนะ เพิ่นก็บ่บีบแกให้กำลังใจนะปิ๊งปิ๊ง อืม อันนี้คือสิเจ้าของ ธนาคาร
พัน พันกระทบกระต่ายป่ะนี่ กระต่ายป่ะตัวไหน
โอ้ยไปไปไปเด้อ
ไปครับ เอาคันน้อยนะตัวหนึ่งนะ
เนาะเพื่อนพี่น้อง พาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่า บะครัวสะพานนี่เพิ่นมันรับน้ำหนักบ่ได้แล้ว เพิ่นก็เลยให้รถใหญ่ ให้รถใหญ่ มาทางนี้ แต่กี้มันไปได้เยอะเดี๋ยวนี้มันเริ่มไปบ่ได้น้ำหนักมันเริ่มละ มันเริ่มรับน้ำหนักบ่ได้ ว้าไป ไปไปไปพี่น้อง ว้าต่อไปพี่น้องลุบคักลุบแน่เด้อเพิ่นเนาะ จำลำเลยน้ำมันก็รู้สึกว่าหัวออก น้ำมันย่อยแตบแตบไปพี่น้อง นี่ครัวเก่าครัวมันเก่าเลยเพิ่นว่า เหล็กมันเก่ามันก็เลยแบบมันรับน้ำหนักน้ำหนักบ่ได้ สะพานมันเก่าแล้วแต่ตอหม้อมันได้อยู่ อืม ว้าย ไปได้บ่แหละดินดินกับทราย ดินกับแฮก็สิซ้ำกันตัวเนาะ ได้อยู่นี่เนาะไปค่อยๆ เออ
ได้ภาพสด
เออนึกว่าสิมาดอกมารุ่นอยู่เด้นี่ <laughs> เพิ่นบ่มา อืม โอ้ยสิ่งเป็นสิ่งเลย รถแทรกเตอร์สิ่งคัก